สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอนัญญา6599 นะคะ วันนี้เราจะมาในคลิปเรื่องราวความรักของคนมีคู่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คุณกรกฎคะ คุณคือผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาคมนะคะ ในส่วนของคนที่เกิดลัคนา ถ้ายังไม่แน่ใจก็สามารถลงไปเช็คได้นะคะ ที่เว็บไซต์ที่อาจารย์ปักเอาไว้ให้ข้างล่าง ในการเช็คลัคนาคุณจะต้องรู้ในเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิด จังหวัดและประเทศที่เกิดนะคะ จะได้พิกัดที่ชัดเจน จะได้คำนวณออกมาได้นะคะ โอเคค่ะ ชาวกรกฎเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคนมีคู่เดือนนี้ชีวิตความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในไพ่ใบแรก <laughs> The Fool ค่ะ อาจารย์ขำคุณถามว่าอาจารย์ขำอะไร ต่อมา The Strength ต่อมา The Tower เอาละคุณกรกฎThe Lovers The Moon คุณกรกฎคะเดือนนี้คุณต้องฝ่าฟัน ปัญหาอุปสรรคเรื่องราวความรักชีวิตคู่ของคุณไปให้ได้นะคะ ชาว ลัคนาราศีกรกฎคะ ตัวคุณค่ะเดือนนี้คุณเอาแต่ใจตัวเองนะคะ คุณไม่รู้หรอกว่าทำไมคุณเอาแต่ใจตัวเอง เป็นเพราะเรื่องของดวงดาวด้วยค่ะ นะคะ คุณจะ มีความ เอาแต่ใจ เอาแน่เอานอนไม่ได้ คิดอย่าง ทำอีกอย่าง จินตนาการของคุณนะคะเดือนนี้ไปไกล ล้ำ คุณจะฝัน คุณอยากจะทำนู่นทำนี่ อยากจะเป็นนู่นเป็นนี่ แล้วคุณก็ถ้าพูดถึงเรื่องราวของความรัก ชีวิตคู่นะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคู่รักที่อยู่ด้วยกัน หรือเป็นคู่รักที่เป็นครอบครัวกันแล้วอะค่ะ คนของคุณนะคะเขาจะมองว่าคุณเนี่ย ดูเพ้อฝันนะดูไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยดูลอยๆอะค่ะ เอาแต่ใจตัวเองอยากไปนู่นไปนี่ อยากทำนู่นทำนี่ แล้วก็จะไม่ค่อย ฟังใคร หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตคู่หรือเรื่องของการทำงานของคุณ คุณก็จะเป็นลักษณะของ คนที่พยายามจะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ผลงานอะไรใหม่ๆ ซึ่งทำให้คู่ของคุณรู้สึกว่าคุณไปไกลไปไกลมาก เขาพยายามที่จะดึงคุณลงมาค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าถ้ามันไปไกลกว่านี้ หรือแม้แต่เรื่องของการลงทุน เรื่องของการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ คู่ของคุณก็เลยบอกว่าลงมาก่อน มาคิดกันก่อน มาทำให้มัน มีความเรียลลิตี้ให้ได้มากที่สุด อย่าเพิ่งใช้ ความรู้สึกอารมณ์ แล้วก็ความปรารถนาทำให้ ภาพมันเป็นอย่างนั้น เพราะในความเป็นจริงมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น ซึ่งเรื่องนี้เองค่ะ มันเลยส่งผลให้ตัวคุณน่ะ ปรี๊ด มันเลยส่งผลให้ตัวคุณปรี๊ดเพราะว่าเขาพยายามที่จะช่วยคุณพยายามที่จะเตือนคุณ คุณไม่ฟังนะคุณอะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย คุณไม่ฟังค่ะคุณก็เลย ปี๊ดแตก ทะเลาะกันนะคะ แล้วความสัมพันธ์น่ะมันก็จะแบบ ทั้งที่คุณรักกันนะแต่ความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะดูคลุมเครือดู ไม่โอเคเพราะว่าจริงๆแล้วอะ ความรักของคุณมันเป็นความรักที่ดีนะคะไม่ว่าจะคนมีคู่ที่เป็นลักษณะของครอบครัวหรือเป็นคู่รัก คุณจะยังเข้ามาคุยกันค่ะแล้วก็ พูดกันว่า จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องราวของคุณน่ะ อย่างไรแต่สำหรับ บางคน ก็จะมีในเรื่องของอาจารย์ต้องเตือนนะคะคุณฟังแล้วคุณเอาไปพิจารณา อย่าไปทะเลาะกันนะคะสำหรับบางคู่อาจารย์จะต้องเตือนนะคะอาจจะมีเรื่องของมือที่3หรือบุคคลภายนอกเข้ามาแทรกเพราะว่าตัวคุณอ่ะมันอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะเปราะบางและคลุมเครือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีใครเข้ามาแทรกระหว่างตัวคุณเองนะคะหรือคู่ครองของคุณมีคนเข้ามาแทรกมีคนเข้ามา ให้ความรู้สึกที่ดี จนทำให้พวกคุณนะคะไขว้เขวแล้วก็หลงทิศหลงทางกันไปได้เพราะสถานการณ์ในเดือนนี้ ชาวกรกฎคุณค่อนข้างจะ สวิง คุณควบคุมไม่ได้ ทั้งที่คุณอยากจะควบคุมแต่คุณจะควบคุมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสติระมัดระวัง รอบคอบให้เยอะๆโดยเฉพาะคู่ของคุณนะคะเขา พยายามอยู่ที่จะทำให้คุณนะคะ เข้ามาอยู่ในรันเวย์ที่วิ่งไปด้วยกันที่เดินไปด้วยกัน แต่ตัวคุณเดือนนี้คุณดื้อแล้วคุณพร้อมที่จะพังทุกอย่างคุณพร้อมที่จะแตกหักทุกอย่างเพราะคุณรู้สึกว่าความคิดของคุณ มันดีเลิศคุณถูกต้องที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นอะไรเข้ามาที่จะมาทำให้ความคิดของคุณหรือความฝันของคุณความรู้สึกของคุณมันจะต้อง ไม่เป็นไปอย่างนั้นแม้ว่าเรื่องนั้นจะมีเหตุและผลแต่คุณไม่พร้อมจะฟังนะคะนั่นเดือนนี้คุณค่อนข้างแรงค่ะอาจจะเป็นห่วงนะคะชาวกรกฎและโดยเฉพาะเนี่ยมันจะมีเรื่องของคนที่จะเข้ามาทำให้ตัวคุณอะผันผวน หนักยิ่งกว่าเดิม <laughs> ตัวป่วนนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง คุย เพราะเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่ต้องคุยค่ะสำหรับ ทุกราศีอาจารย์จะบอกคุยเพราะว่าถ้าคุณไม่คุยเนี่ยคุณปล่อยให้มันหมักหมมเนี่ยค่ะมันจะยิ่งนานเพราะไพ่บอกแล้วว่าเนี่ยและสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันจะยิ่งทำให้พวกคุณเนี่ย ขุ่นมัวหม่นหมองแล้วพวกคุณอ่ะจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึมครึมกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ปกปิดไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยในใครบางคนค่ะเดือนนี้คุณอาจจะไป เผลอใจเผลอกายไปแล้วนะคะมันยิ่งทำให้คุณแบบ รู้สึกพลาด เพราะว่าบางทีคุณไปปรึกษาคนนู้นคนนี้พูดคุยเพราะ เนี่ยแหละค่ะทุกครั้งเลยค่ะถ้าเกิดไปปรึกษานะคะ จะแนะนำเลยนะคุณผู้หญิงก็ปรึกษากับผู้หญิงนะคะคุณผู้ชายก็ปรึกษากับผู้ชาย อย่าผู้ชายปรึกษากับผู้หญิงอย่าผู้หญิงปรึกษากับผู้ชายเพราะมันจะนำพามาซึ่งสถานการณ์ที่ มือที่สามจะเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัวและชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ของคุณมันจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณ มองไม่เห็นอนาคต มันทำให้คุณเครียดคุณนอนไม่หลับเพราะคุณพลาดไปแล้ว ค่ะอาจารย์ก็ มาเตือนพวกคุณนะคะแต่ถ้า ใครที่รู้สึกว่ามันยังไปไม่ถึงจุดนั้นอาจารย์ก็ ให้คุณระมัดระวังเอาไว้นะคะแต่สำหรับใครที่ไปถึงจุดนั้นแล้วแล้วรู้สึกว่า ระมัดระวังแล้วแต่มันมาในเรื่องของความเครียดมาในเรื่องของนู่นนี่นั่นอาจารย์แนะนำเลยค่ะก็ไปทำบุญนะคะ ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะให้กับตนเองนะคะหรือก็ไปช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ โดยเฉพาะค่าไฟแล้วก็ในส่วนของ เรื่องของหลอดไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำให้ไปทำบุญนะคะตัวคุณเองต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะเดือนนี้คุณค่อนข้างจะแรง นะคุณกรกฎ แหมคุณนี่จริงๆแล้วคุณเป็นคนธาตุน้ำนะคะแต่เดือนนี้คุณ เหวี่ยงแรงวงสวิงแรง เพราะคุณได้ไพ่ประจำตัวใบนี้ค่ะโอเคค่ะนี่คือเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ Lover Says บอกคุณมาอย่างนี้ก็ขอให้คุณพิจารณานะคะแล้วก็ดำเนินชีวิตไปอย่างรอบคอบในเดือนตุลาคมนี้ค่ะท้ายนี้อาจารย์ก็ฝากชาวกรกฎนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์มาพยากรณ์เรื่องราวความรักของคุณในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ